สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ให้เด็กๆร่วมทำกับคุณครูนะคะ วันนี้จะทำอะไรดีนะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะทำดินสอ แต่วันนี้จะเป็นดินสอแบบ3มิตินะคะ เราจะมีการพับ การปะ การติด การตัดนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกกล้ามเนื้ออะไรของเด็กๆนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ เราจะทำดินสอ3มิตินะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันค่ะ เริ่มจากหากล่องกระดาษที่บ้านนะคะ ที่ไม่ใช้แล้วนะคะ กรรไกรค่ะ กาว ดินสอหรือว่าเมจิกก็ได้นะคะ คัตเตอร์ค่ะ สกอตเทปนะคะ แล้วก็ กระดาษสีค่ะ อุปกรณ์เตรียมไว้ให้พร้อม อันไหนไม่ใช้เราก็ เราจะทำดินสอ3มิตินะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันค่ะ เริ่มจากหากล่องกระดาษที่บ้านนะคะ ที่ไม่ใช้แล้วนะคะ กรรไกรค่ะ กาว ดินสอหรือว่าเมจิกก็ได้นะคะ คัตเตอร์ค่ะ สกอตเทปนะคะ แล้วก็ กระดาษสีค่ะ อุปกรณ์เตรียมไว้ให้พร้อม ค่ะ เริ่มจากเด็กๆอยากได้ ดินสอของเด็กๆ ขนาดแค่ไหนเด็กๆก็หากล่องใหญ่เท่านั้นนะคะ คุณครู อยากได้ใหญ่ๆ คุณครูจะมาประดับตกแต่งห้องนะคะ ครูก็หากระดาษกล่องขนาดใหญ่แข็งแรงด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เราไปใช้กล่องพวกทีวีหรืออะไรก็ได้ที่เขาทิ้งแล้วอะค่ะ จากนั้นเราก็ วาดรูปเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีหัวคล้ายๆดินสอแหลมๆนะคะ แล้วก็ตัด เวลาตัดนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ อาจจะใช้คัตเตอร์ค่ะ ถ้าหนามากๆนะคะ คุณครูตัดออกมาแล้วได้เป็นรูปนี้ค่ะ เป็นรูปดินสอเลย จากนั้นนะคะ เด็กๆก็นำกระดาษ กล่องนะคะ มา วัดขนาดกับกระดาษสีที่เตรียมไว้นะคะ อยากกระดาษสีที่เด็กเตรียมไว้เนี่ยคุณครูขอให้มีขนาดใหญ่หน่อยนะคะ คุณครูวัดมาแล้วได้ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็ให้มันมีความกว้างหน่อย เพราะว่าเราจะทำการพับกันค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆพับให้เป็นลอนค่ะ โดยการพับเข้าพับออกอย่างที่เคยทำนะคะ คุณครูจะใช้ขนาดใหญ่หน่อยนะคะ เด็กๆหาเนื้อที่ของตัวเองนะคะลองทำเองดูนะ คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้แต่ก็ขอให้เป็นฝีมือของเราซะเป็นส่วนใหญ่นะคะกรีดค่ะพับแล้วกรีดนะคะ กลับด้านค่ะแล้วก็พับใหม่ จะไม่เท่ากันก็พยายามทำให้เท่ากันนะคะ ไม่ต้องรีบทำนะคะ กรีดค่ะ พับได้แล้วกรีดนะคะ ให้มันมีความกลมเราก็จะได้ลอนเท่านี้นะคะ แล้วเราก็กลับด้านนะคะเพราะว่ามันชิ้นใหญ่เราต้องค่อยๆทำนะคะ ดูคุณครูแล้วเกิดไอเดียอย่างอื่น หรือเกิดความคิดสร้างสรรค์อื่นก็ดัดแปลงจากวิธีการของคุณครูได้ค่ะ ใครจะตกแต่งเพิ่มหรือจะทำอะไรที่ บอกได้ถึงความคิดสร้างสรรค์คุณครูเปิดกว้างนะคะทำมาได้เลยใครจะใช้อุปกรณ์ที่ดีกว่าหรือใช้อุปกรณ์ที่เหลือใช้อย่างเช่นหนังสือพิมพ์หรือกระดาษที่เราห่อขนมก็ได้ค่ะ หรือกระดาษห่อของขวัญได้หมดทุกอย่างแล้วแต่เด็กๆจะหาได้นะคะคุณครูไม่จำกัดอุปกรณ์นะคะแต่ขอให้เด็กๆลงมือปฏิบัติด้วยตนเองเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ รับรองเดี๋ยวพอ เด็กๆมาเรียนกับคุณครูแล้วเด็กๆจะเก่งนะคะโดยที่คุณครูไม่ต้องสอนเพิ่มนะคะ ใครที่ตามไม่ทันก็ขอให้ไปเปิด YouTube ย้อนหลังได้เลยนะคะคุณครูพับเสร็จแล้วนะคะจะได้ออกมาเป็นรูปนี้ค่ะ เห็นไหมคะพอเสร็จแล้วนะคะเด็กๆลองมาวางเทียบดูนะคะ เทียบดูกับ ดินสอของเรานะคะ ดินสอสีนะคะนี้ ประมาณแค่ไหนเอาลอนแค่ไหนถึงจะพอ หรือจะเอาใช้ทั้งหมดก็ได้หรือว่าเราจะทำแค่ พอประมาณคุณครูจะใช้ทั้งหมดเลยค่ะคุณครูว่าถ้าลอนเยอะๆจะดูสวยนะคะ จากนั้นทากาวค่ะเด็กๆ ครูเทกาวใส่กระป๋องนะคะเพราะคุณครูจะใช้เยอะนะ ทาไปให้หมดเลยค่ะ พื้นที่ที่เรามีไม่ต้องกลัวมือเลอะนะคะล้างได้การเรียนรู้ก็บางทีก็ต้องเลอะเทอะบ้างแต่ก็ต้องรักษาความสะอาดนะคะ ทำเสร็จแล้วให้เก็บทำความสะอาดได้ด้วยตนเองไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่มานั่งทำนะคะ เราเรียนศิลปะเราต้องรู้จักวินัยด้วยค่ะ เอานะคะคุณครูทาเสร็จแล้วจากนั้นนะคะคุณครูขอผ้าเรามาเริ่มกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะเอางานของเรานะคะ วางให้ดีนะคะ คุณครูจะวางทาบไปกับ ดินสอของเรานะคะเอาให้พอดีนะคะ ค่อยๆจัดเรียง กระดาษ ช่วงนี้ กาวมันยังไม่แห้งนะคะเด็กๆเลื่อนได้นะคะเลื่อนกระดาษเข้ามาใกล้ๆได้ ครูจะเอาถึงเท่านี้นะคะ คุณครูขอตัดเอากรรไกรตัดนะคะตัดส่วนที่เราจะไม่ใช้ ส่วนที่ ไม่เสมอกันนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ถนัดให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ใกล้ๆเลยนะคะใช้เครื่องมือใน ของมีคมพวกนี้บางครั้งต้องมีผู้ใหญ่อยู่ใกล้ๆนะคะ
Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because
คุณครูตัดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราตกแต่งให้ดี
the sun is up, it's a beautiful day.
ตรงไหนที่ตัดไม่เรียบร้อยนะคะเด็กๆทำให้เรียบร้อยนะ
Beginning will be as bright as the sun.
กรรไกรที่เหมาะกับเด็กๆนะคะต้องเป็นขนาด เล็กๆนะคะเหมาะกับมือเราอย่าเอาใหญ่จนเกินไปนะคะขอบคุณพ่อคุณแม่นะคะซื้อกรรไกรให้เหมาะกับหนูด้วยนะคะ เห็นไหมคะ คุณครูตัดเสร็จแล้ว
Baby, baby, now I know.
แล้วเราก็จัดให้เป็นระเบียบนะคะ
There is so much
จัดงานของเราให้เป็นระเบียบ
Something's telling me it's right.
ถ้ามันไม่สวยยังไงนะเด็กๆต้อง ทำบ่อยๆนะคะทำหลายๆอันหลายๆสีทำให้ครบ12สีเลยก็ได้เอามาอวดกันนะคะ อวดกับเพื่อนเราในห้องนะคะ ไม่เป็นไรค่ะงานศิลปะนี่อวดได้เลยค่ะเพราะว่าเป็นอะไรที่สวยงามนะคะที่เด็กๆสามารถประดิษฐ์โชว์กันได้ค่ะ ยิ่งโชว์ยิ่งแบบทำให้เพื่อนเกิดแรงบันดาลใจนะคะ คุณครูก็ภูมิใจด้วยค่ะที่เด็กๆได้รับความรู้แล้วนำไปปฏิบัตินะคะ คุณครูได้ดินสอเป็นลักษณะ pop-up แล้วนะคะ เด้งๆได้นะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆเอากระดาษ A4 ค่ะ เมื่อกี้คุณครูไม่ได้บอกให้เอานะคะแต่ตอนนี้เราเตรียมไว้เรามีติดบ้านไว้นะคะวัดขนาดค่ะ วัดขนาดนะคะ ให้มีขนาดเท่ากับ ที่เราเหลือไว้อะค่ะ ส่วนที่เป็น ที่เรา จะเป็นที่ให้เราเขียนนะคะ เราวาดได้วาดเพิ่มได้นะคะ จากนั้นใช้กรรไกรตัดค่ะ ได้กระดาษ คุณครูจะมีอุปกรณ์ล้อมรอบตัวเลย เพราะว่าเราต้องเตรียมพร้อมเสมอนะคะ สกอตเทปถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องเอามา แต่ว่าเตรียมไว้ค่ะเผื่อ บางอย่างก็ต้องใช้สกอตเทปช่วยนะคะ เปลี่ยนแปลงอุปกรณ์ได้ตลอดเวลาเหมือนที่คุณครูบอก
I love the way
จากนั้นนะคะ เราก็มาตัดแต่งช่วงหัวดินสอนะคะ โดยใช้กาวค่ะ ทาเลยนะคะ
I love the way
ถ้าเราทาไม่สนิทน่ะ เวลาเราติดมันก็จะติดไม่อยู่นะคะ ทาให้ขอบเนี่ยต้องชิด ต้องติดให้แน่น คุณครูทำเสร็จแล้ว เห็นไหมคะ อันนี้เป็น3 มิตินะคะ แต่ว่าส่วนที่มันอาจจะเกินมานะคะ ให้เด็กๆแต่งได้เลยค่ะ ถ้าไม่เข้าทรงนะคะ เอากรรไกรแต่งค่ะ เห็นไหมคะ ทีนี้กระดาษสีที่เหลือนะคะ มาทำเป็น มุมสามเหลี่ยมนะคะ วัดขนาดให้ได้นะคะ คุณครูทำเสร็จแล้ว คุณครูจะติดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ดินสอของคุณครูนะคะ ดูนะคะเด็กๆ ให้เห็นกันชัดๆนะคะ ใครทำได้ครบ 12 สีนะคะคุณครูว่าเด็กๆมีแรงบันดาลใจอย่างมากเลย ถ้าทำไม่ครบก็ไม่เป็นไรค่ะ ผลงานของเด็กๆจะได้รับการแสดงจัดนิทรรศการที่โรงเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆที่เด็กๆส่งมานะคะคุณครูนำมาจัดแสดงทุกชิ้นนะคะคุณครูถ่ายให้ดู เห็นไหมคะ งานของเด็กๆนะคะ คุณครูเอามา ให้เพื่อนๆห้องอื่นได้ดูด้วยนะคะ ให้คุณครูท่านอื่นได้เห็นด้วยค่ะ มีงานของเด็กๆไม่ว่าจะเป็นดินน้ำมันหรือว่า งานต่างๆนะคะ ที่เด็กๆส่งมานะคะ คุณครูนำมาจัดแสดงทุกชิ้นเลยค่ะ ทำมานะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะดูผลงานเด็กๆค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ